สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลไอซ์จากรถดีเดย์นะคะ วันนี้เรามาพบกับ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง สองพันสี่ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟท้ายฮาโลเจน คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน ภายในกันนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำ เบาะผ้า เกียร์แมนนวลหกสปีด คอนโซลหน้าสีดำ พวงมาลัยสีดำ เย็นสบายนะคะ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วย Toyota Revo Cab ราคาคันนี้ราคาไม่แรง ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน บาท ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าแสน ต้นๆ เครดิตดี ฟรีดาวน์ มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้า หากใครสนใจติดต่อเซลไอซ์ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง หก เก้า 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 หรือทักแชทได้เลยค่ะ